โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิ รออะไร กดดิ
สวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่ มีอยู่2ลำนะครับผม แต่ว่าตรงที่จอดตรงหน้าผมนี่มันโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เสียงแบบนี้นี่มัน ตัวพันแน่ๆตัวพันแน่ๆโอ้โห เอาไม้คัน
คุณรู้ไหมว่าคันนี้คือรุ่นอะไร
โอ้โห โอ้เสียงแม่งอย่างกับแซดพัน
คันนี้มันไม่ใช่ Z พันแล้วมันไม่ใช่ ZX
เหมือนกับเสียงคล้ายๆแบบ ZX10 เลย
แล้วมันคืออะไรคุณรู้ไหม
ZX10 เลย อ่ะ
คันนี้มันคือ ZX-25R 2020
โอ้ ที่รถที่เพิ่งออกใหม่เลยใช่ไหม
ใช่รถที่เพิ่งออกใหม่มาเมื่อหน้าฝนนี่เอง
โอ้โห เพิ่งหน้าฝนนี่เองรถเพิ่งออกใหม่เมื่อหน้าฝนเลย
รถหรือยุงลายนึกออกไหม
<laughs>
อ่ะโอเคครับพี่
ครับผม
วันนี้เรามีรถ2คันเลยพี่
ใช่ครับ
กับ zx-25R ปี 2020 และ
อ่ะ
650R ปี 2000 เอ้ย 650F ปี 2016
2016 รุ่นตัว limited ตัวโครงแดง
เอาพี่ลองสาธยายคันนี้ให้ลูกค้าเราฟังหน่อยว่ามัน
อ่ะสายยายกันนี้
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็คือคันนี้เป็น zx-25R นะครับผมปี 2020 รถใหม่ๆเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวลาย SE ด้วยนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งก็พองามนะครับปีกให้มาแล้วเพื่อเสริม Aerodynamic นิดนึงนะครับกันล้มตรงรุ่นนะครับแล้วก็เดิน slip-on ท่อปลาย sc project มาแล้วนะครับ ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้นะครับสีถังเงาฉ่ำ
บางคนตกใจนะพี่นะ
โอ้โห สวยๆบางคน
บางคนตกใจนะเฮ้ยคาวาซากิมันมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ
ใช่ แล้วผมประทับใจเรื่องเสียงนะเสียงผมบอกเลยว่าแม่งเหมือนกับตัวพันจริงๆเสียงเขามาแบบเหมือนตัวพันเลย
บางคนเนี่ยฝันจังเลยอยากขี่รถซีซีน้อยๆที่แบบว่า
นะครับ
เป็นเสียงสี่สูบไม่อยากเล่นตัวใหญ่
เป็นเสียงสี่สูบแบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียงสี่สูบเลยนะครับเป็น R4 สูบในคลาส 250 cc นะครับจากค่ายคาวาซากิ
เขาเรียกว่าเป็นรถ ซูเปอร์สปอร์ตเลยพี่
เป็นซูเปอร์สปอร์ตเรามาดูไมค์เจ้าคันนี้กัน
พร้อมลงสนามครับคันนี้ โอ้โหพี่ไม่มีตั้ง20
ครับผม
รอบเอ้ยไม่ใช่ 20เขาเรียกว่า
<laughs>
20,000 รอบ
รอ บเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 20,000 รอบ
โอ้โห
ผมว่าคิดว่ารอบน่าจะมาเร็วมากนะครับ
เหลือเฟือ
แล้วก็ไมค์เจ้าคันนี้อยู่ที่ 13,000 โล
โอ้ 13,000 โล
นะครับมีโหมดให้เล่นด้วยนะ
โอ้มีโหมดให้เล่นด้วย
มีโหมดด้วยมี full นะครับมี
โอ
full มี low
้
นะครับแล้วมีตัวปรับ
มีโหมดให้เล่นด้วยตัวนี้ก็เล่นได้3 โหมดมี
ใช่ใช่ มี low
power มีนู่นมีนี่
มี low ใช่ไหม
โหมด ใช่
low มีปรับด้วยนะครับดูสังเกตนะครับมี power มี full มีปรับ traction หรือว่าคิดอะไรเนี่ย นะครับ
มีครบเลย
มีครบเลยลอง
มีครบเลยครับ
มาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูคุณนนท์เปิดครับ
โอ้ยผมเพิ่งเห็นได้โช้คหัวกลับด้วย
เป็นโช้คหัวกลับของโชว่าแล้วเป็นของโชว่า
เพราะว่า
โอ้โหเป็นไง
ปั๊มหน้าก็เป็น4 pot พี่
ใช่ใช่
เอาไปใส่แบมโบ้ได้เลย
โอ้โห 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 พระแม่เจ้าเสียงยังกับสี่สูบ
โอ้ก็มัน4สูบไงพี่
<laughs>
มันคือ4สูบ
ใช่ ZX10 ปิดตาฟังเนี่ยแม่ง ZX10 ชัวร์ ผมบอกเลยคันนี้แบบราคาเบาๆด้วยนะครับสำหรับรถใหม่ๆที่เพิ่งออกมาจากค่ายคาวาซากิแต่ว่าตอนนี้ที่ร้านเรามีแล้วนะครับ
ครับก็ออกศูนย์เนี่ยมีประมาณ 260,000 270,000
260,000 270,000เจ้าคันนี้นะ
ครับผมก็ร้านเราอะ
มาอยู่ที่ร้านเราอยู่ที่ราคา
169,000 บาทเท่านั้น
169,000 บาท
169,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผมกับปีคศ20เลยนะเพิ่งออกเมื่อหน้าฝนนี้
เนี่ย
นะครับผม
นะครับ รถหรือยุงลายก็ไม่รู้ครับของมันน่าฝน
<laughs> เอาเรามาดูคันต่อไป อีกคันหนึ่งก็เป็น CB 650F โครงแดงตัว Limited ปี 2010 ที่ปี
6ครับผม
2016 นะครับ
ครับ
มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งหลายรายการนะครับ ชิวหน้าทรงสปอร์ตนะครับ ตัวอุดกระจก มือคลัตช์มือเบรกแต่งแล้วนะครับ กาดหม้อน้ำมีแล้วแต่นะครับหอยโข่งนะครับ รวมทั้งถึงเดิน slip-on นะครับปลายอะไรนะปลาย HP เลยปลายแบบปากฉลามตัดเลยนะครับด้วนๆเลย แล้วก็ชุดเกียร์โยงนะครับ ชุดเกียร์โยงท้ายสั้น เป็นแบบ ท้ายสั้นอย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นเหล็กแม่เหล็กพับได้นะครับทำล้อสีทองมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
สีถัง
เฮ้ยมี quickshifter ด้วยพี่
ไม่ต้องห่วง มี quickshift ด้วยนะครับผม
ต้องมี quickshift ด้วยเฮ้ยเกียร์ก็เกียร์แต่ง
quickshift สีถังเนียนๆ สี fairing สวยงามนะครับ ไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
อยู่ที่
350อ๋อไม่ใช่นั่นเวลานะครับ
ไม่ใช่
24,000 โล
24,000โล
นะครับลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ โอ้โห
เฮ้ยคล้ายๆกันเลยนะ
คล้ายๆกัน
โอ
โอ้โหสุดอีกแล้ว
้ แหม
อันนี้กี่ซีซีพี่เครื่องนู้นอ่ะ
อันนั้น250แต่
<laughs> นู่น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  ตัดหญ้าได้นะ
เครื่องนั้น60 cc 60 cc ตัดหญ้าได้ด้วย
เนี่ย แต่นี่พี่ผมลืมเล่นเลย
ครับผม
แต่นี่ก็คือแต่อะไรนะ
แต่หอยโข่งเขาเรียกแต่หอยโข่ง
แล้วถ้าอยากหม่งหอย
<laughs> อย่าไปมองมันเลยมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างในแต่ดังใช้ง่ายปกติ นั่นนะ
อันนะ
นั่นนะ โอ้โหฟังเสียงเอาราคาครับคุณนนท์คันนี้
คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 159,000 บาทครับผม
159,000 บาทตัวแดง
ใคร
limited นะครับปี
ครับผม
2016 นะครับ
ครับผม
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
062-835-2742
ครับผม
ใครอยากมงหอยก็มามงหอย
อย่าไป หอยโข่งอย่าได้แต่หอยโข่ง
อ๋อใครอยากแตะได้แต่หอยโข่ง
ไม่ต้องไปมงหอยแล้วมงหอยไม่อย่าไปมงเลยนะครับไปแบบ
เลียอย่างเดียวเอ้
เลียอย่างเดียว
ย
ครับผมเลียอย่างเดียวเอาสำหรับวันนี้นะครับ ผมนกจัดไปแล้วคุณนนท์
น้องยิ้มหวานครับ
ครับผมอย่าลืมครับรถสวยๆอยู่ไม่นานรีบเลยครับจับจองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ